ครับวันนี้ก็เป็นงานของทางกรมการแพทย์นะครับได้จัดทำงบประมาณทุกปีนะครับภายใต้มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลนะครับซึ่งมีองค์ สมเด็จพระเทพรัตน์เป็นประธานนะครับทางกรมการแพทย์ก็จะจัดงบประมาณทุกปีไปให้บริการเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แล้วแต่จังหวัดที่มีความจำเป็นนะครับสำหรับ เป็นโรงพยาบาลที่มีความสำคัญ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวันนี้ก็เป็นโรงพยาบาล ท้ายเหมืองชัยพัฒน์และก็ในกลุ่ม จังหวัดที่เป็นเกาะซึ่งเป้าหมายก็จะดูแลผู้ป่วยทั้ง6ประเภทนะครับทั้งผิวหนังสายตานะครับเด็กมะเร็งเนี่ย ในกลุ่มนี้ในรวมทั้งผู้พิการด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้บริการเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่กรมการแพทย์ได้ทำ โครงการร่วมกับมูลนิธินี้นะครับได้มาให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งปีนี้ก็มาที่จังหวัดพังงานะครับก็ขอให้ พี่น้องที่มาใช้บริการนะครับแล้วก็ พี่น้องที่เป็นมาร่วมงานก็จะได้รับรู้ร่วมกันว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลนะครับพี่น้องประชาชนทั้งผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับทั้งแนวส่งเสริมป้องกันท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับเพื่อที่จะดูแลขับเคลื่อนทั้งไม่ให้คนของจังหวัดพังงาหรือคนของประเทศไทยได้ป่วยแต่ถ้าป่วยเราก็ดูแลนะครับก็ดูแลเต็มที่กรมการแพทย์ก็ในยุคนี้ที่ผมเข้ามาดู ก็จะต้องเป็นยุคที่เอาความรู้องค์ความรู้ที่มีความเชี่ยวชาญออกมาข้างนอกให้มากที่สุดนะครับทั้งเรื่องประสบการณ์ทั้งเรื่องการดูแลรักษาในโรงพยาบาลที่เรามีเป็นโรงพยาบาลในตติยภูมิที่มีความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นสถาบันประสาททรวงอกสถาบันเด็กเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ดูแลท่านทิบดีก็จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเรื่อง สถาบันมะเร็งก็จะเป็นมะเร็งรักษาทุกที่แต่ขับเคลื่อนนโยบายนี้นะครับหมายถึงว่าการรวมข้อมูลที่เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการมะเร็งโดยผูทรัพยากรว่าจากนัดที่อาจจะมีระยะเวลายาวนานก็อาจจะสั้นลงโดยการที่ใช้ข้อมูลนี้ไปเป็นการจัดการนะครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงให้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดจะได้ดูแลนะครับ โอเคครับคำถามครับ
ในส่วนของจังหวัดพังงาคาดว่าจะได้รับวัคซีน ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยว วัคซีนเดี๋ยวท่านผู้ตรวจ
วัคซีนได้โควต้านะล็อตแรก 10,000 โดสนะครับจะมาวันนี้ครับแล้วก็อยู่ในอำนาจและการจัดการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะเท่าที่ผมได้สอบถามแล้วท่านผู้ว่านะเตรียมการนะครับจะเริ่มวันที่ 6 เมษายนวันที่ 5 โทษทีครับวันที่ 5 เมษายนครับจะเริ่มฉีด ครับผม
จังหวัดพังงากับจังหวัดเศรษฐกิจท่องเที่ยวก็จะเป็นกลุ่มจังหวัดที่รับวัคซีน เป็นล็อตที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ บริหารจัดการวัคซีนนะครับแต่ว่าความจำเป็นของพังงากระบี่ ก็ชัดเจนครับว่าเวลาคนมาภูเก็ตเขาก็มาที่มาเขาหลักด้วยที่ปียังมาเลย ไปเขาหลักไปพังงา ไปหมู่เกาะต่างๆก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญส่วนงานวันนี้เดี๋ยวท่านจะเพิ่มเติมอะไรไหม
ก็เป็นการดูแลที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้เรียนไปแล้วนะครับใน6สาขานะครับแล้วก็มีการมามอบอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลในเครือชัยพัฒน์ทั้งหมดนะครับเราทำเรื่องของ New Normal คือการแพทย์วิถีใหม่เพราะตอนนี้มีโควิดเยอะที่จะเห็นเมื่อกี้ครับที่เป็นเครื่องมือเนี่ย เป็นเครื่องที่ดูดละอองน้ำลายเพื่อทำให้ละอองน้ำลายไม่ฟุ้งกระจายก็จะทำให้การแพร่เชื้อโควิดน้อยลงนะครับหลายเรื่องก็จะเป็นการที่เราไปตอบรับกับการแพทย์วิถีใหม่เพื่อให้ประชาชนปลอดภัย นะครับบุคลากรสาธารณสุขก็ปลอดภัยถ้าทำแบบนี้ได้นะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะมีโรคติดเชื้ออุบัติใหม่อะไรมาในอนาคตเนี่ยเราสามารถให้บริการได้โดยไม่ต้องหยุดบริการครับอันนี้เป็นส่วนที่ขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ว่าจะมีโรคติดเชื้ออะไรในอนาคตเนี่ยเราจะพยายามยังคงการให้บริการพี่น้องประชาชนอยู่ครับขอบคุณครับ
ขอให้มั่นใจกระทรวงสาธารณสุขยุคนี้ครับเราเดินหน้าทำงานเต็มที่แล้วก็ ภายใต้หลักวิชาการทางการแพทย์แล้วก็จะบริการให้เร็วนะครับให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็ให้เข้าถึงได้ง่ายลดความแออัดครับ ขอบคุณครับ